ครับก็สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็สวัสดีผู้ที่ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ถูกถามกันมาเยอะนะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่มักจะเกิดจาก ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากมือใหม่นะครับ ก็ปัญหาเรื่องไก่หน้าซีดนะครับคือ ไก่หน้าซีดนั้นผมอาจจะเคยทำคลิปไปบ้างแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามาทำใหม่ก็ได้ ก็จะ เป็นการแนะนำกัน โดยเฉพาะมือใหม่ๆนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้มาสอนในเรื่องของวิธีการรักษาอะไรอย่างนี้นะครับ คือ ผมจะมา เขาเรียกว่ามาอะไรครับแบ่งปันหรือว่าแนะนำ แนวทางในเรื่องของ การวิเคราะห์ ไก่หน้าซีดกันนะครับ เราจะมาลองวิเคราะห์กันดูว่าเขาหน้าซีดเกิดจากอะไร อย่างนี้ดีกว่า คือบางครั้งเนี่ยพี่น้องสอบถามกันมานั้น ผมไม่แน่ใจเลยว่า ไก่ของพี่น้องเนี่ย มันซีดเนี่ยมันเกิดจากอะไร ใช่ไหม คราวนี้ผมก็เลยจะมา คิดไปคิดมาก็เราลองมาทำคลิปตรงนี้ดู เพื่อเป็นการให้ มือใหม่ๆลองวิเคราะห์ด้วยตัวเองให้ได้นะครับว่าไก่ของเรานั้น มันซีดเนี่ยมันเกิดจากอะไร ก็ก่อนอื่นเลยดีกว่าขอออกตัวนิดนึงนะครับว่ามันเป็นจากประสบการณ์ของผมเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ในฐานะที่ผมก็เป็น ผู้ให้ท่านหนึ่งก็เลยอยากจะนำประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเหล่านี้มาแบ่งปันกันนะครับ จากประสบการณ์ผมเล็กๆน้อยๆนะส่วนใครที่มีเสริมได้ก็ เสริมกันเข้ามาได้นะครับในคอมเมนต์ จะขอบคุณมากๆนะครับ เริ่มกันเลย <laughs> ก็ปัญหาไก่หน้าซีดนะครับพี่น้องครับผมจะ ยกตัวอย่างผมจะเนี่ย เขาเรียกว่าผมจะยก ขึ้นมาอยู่ประมาณ3หัวข้อนะครับ คือปัญหาหลักๆที่มักจะเกิดจากไก่ที่เราเลี้ยงเนี่ย ผมจะยกขึ้นมาประมาณ3หัวข้อหลักๆนะครับ ให้เรามาลองวิเคราะห์กันดูว่าไก่ของพี่น้องนั้นที่หน้าซีดนั้นเขาเกิดจากอะไร <coughs> ปัญหาที่1เลยเนี่ยนะครับ อาจจะเกิดจาก ไก่นั้นป่วยในนะครับ ปัญหาที่1นั้นเกิดจากไก่ป่วยในซึ่งปัญหาตรงนี้ พี่น้องจะวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองง่ายๆเลยว่าการ เลี้ยงดูของเราเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ เราไม่ได้ทำเขาหนักรุนแรงอะไรมากมาย เราจะสามารถวิเคราะห์เขาได้นะครับก็เดี๋ยวเรื่องวิเคราะห์เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันนะครับ อันที่1นั้นเกิดจากไก่ป่วยใน นะครับ ระบบภายในเขาไม่ดี มันเลยทำให้ พอภายในไม่ดีปุ๊บ ก็สื่อออกมาจากพอสื่อออกมาเป็นไก่แบบหน้าซีดไป อันที่สองเนี่ย เกิดจาก การที่เรา ออกกำลังกายเขาหนักหรือว่าเรา ฟิตเขาหนักจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับ อันที่สามนั้นเกิดจากไก่เจ็บหนัก จากการเราไปปั้มเขามาไปปั้มเขาหรือนำเขาไปทำการแสดงมานะครับ ผมจะยกขึ้นมาแค่3หัวข้อเท่านั้นคือในมุมมองของผมผมจะมองแค่นี้นะครับมองหลักๆตรงนี้ก่อน เรามาวิเคราะห์อันที่1กันก่อนนะครับ ข้อที่1นั้นเกิดจากไก่ป่วยในเนี่ยให้เรามาดูกันง่ายๆนะครับว่า ถ้าเราเลี้ยงไก่แบบโดยปกติทั่วไปก็คือคนเราเลี้ยงกันปกติทั่วไปก็กาดน้ำกาดแดดธรรมดาแล้วก็ กินข้าวกินน้ำธรรมดาเหมือนไก่ทุกๆตัวทุกๆตัวทั่วไปเหมือนไก่ตัวอื่นๆที่เราเคย ทำมา ก็คือตัวอื่นเขาก็ปกติ แต่เราเลี้ยงตัวนี้ตัวนี้กลับว่าเป็นไก่กลับกลายเป็นว่าหน้าซีดลงไป นะครับหน้าซีดลงไปนั้น คือเราสันนิษฐานได้เลยว่า อาจจะเกิดจากระบบภายในเขาเนี่ยไม่ดีละ นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปั้มยังไม่ได้อะไรเขารุนแรงเนาะแล้วเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเขาหนักมากมาย เราวิเคราะห์ได้ง่ายๆว่าอาจจะเกิดจากระบบภายในมีปัญหานะครับตรงนี้ถ้าเกิดจากระบบภายในมีปัญหานั้นพี่น้องสมควร หยุดเรื่องการกัดน้ำกัดแดด แรงๆนะครับเน้นๆเลยคือแรงๆ แดดแรงอย่างเงี้ยอย่านะครับ สมควรไว้กับดินให้เยอะๆนะครับพวกนี้ ไก่ที่ป่วยในนั้น ปั้มไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ อย่าปั้มดีกว่าอย่าฝืนดีกว่า สิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่เลยคือว่าเรานั้น วิเคราะห์แล้วเราก็เดาเอานะครับ ไก่ป่วยในนั้นมักจะเกิดจาก สถานที่นะครับ สถานที่ที่พี่น้องขังไก่ สถานที่ตรงนั้น ร้อนร้อนจัดแล้วก็ร้อนทั้งวันเนี่ย ตรงนี้อาจเกิดขึ้นได้ นะครับมักจะเป็นบ่อยๆกับไก่ที่ไก่หนุ่มนะครับ เราขังพรมไว้เราขังพรมไว้ตลอดทั้งวันแล้วสถานที่ตรงนั้นนี่มันอบ ไก่หอบตลอด หอบตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้มักจะเกิดขึ้นกับไก่หนุ่มๆหรือแม้แต่ไม่หนุ่มก็เกิดขึ้นได้สถานที่ตรงนี้ก็สำคัญนะครับลองดูนำไปแก้ไขกันดูนะครับ ตรงนี้ก็คือเราลองวิเคราะห์เรื่องไก่ป่วยในตรงนี้ดู ส่วนข้อที่2นะครับข้อที่2นั้นเกิดจาก การที่เราฟิตเขาหนักมากจนเกินไป นะครับ เราจะวิเคราะห์ยังไงว่าเราฟิตเขาหนักมากจนเกินไป ก็อย่างเช่นว่าการเลี้ยงดูของเรา ก็คือเราเลี้ยงดูปกติสถานที่ของเรานั้นก็โอเคร่มรื่นดีนะครับ เราก็ให้ข้าวให้น้ำปกติเหมือนไก่ตัวอื่นทั่วๆไป แต่คราวนี้นะครับ เมื่อเราเอานำเขาขึ้นมาออกกำลังกายปั๊บ ออกกำลังกายผ่านไปได้1 ถึง 1 อาทิตย์หรือ1 อาทิตย์อย่างเงี้ย2 อาทิตย์ เริ่มมีอาการหน้าซีดนะครับ อาจจะเกิดขึ้นได้ว่า เราฟิตเขาหนักจนเกินไป บางคนนะครับ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นมือใหม่นะครับบางคนอยากจะให้ไก่นั้นเขาเรียกว่าแข็งไวนะครับ กลัวว่าเดี๋ยวเราเลี้ยงแล้วเดี๋ยวเอาไปปั้มกับเขาเนี่ย แรงเราจะหมดเราจะแข็งสู้เขาไม่ได้ ไปออกกำลังกายหนัก ไปเอาแดดหนักนะครับ ไปอัดนวมหนัก ตรงนี้เกิดขึ้นได้นะครับ บางคนวิ่งสุ่มทีเป็นครึ่งชั่วโมงในไก่ใหม่ อีก2 วันต่อมาทำไมไก่หน้าซีดๆดูห่อห่อ เหมือนไก่ป่วย นั่นแหละครับ ไม่ใช่ป่วยในแล้วเกิดจาก มันก็มีส่วนป่วยในแหละแต่มันเกิดจากการที่เราออกกำลังกายเขาหนักจนเกินไป นะครับ ในไก่ใหม่นั้นพี่น้องต้องสมควรทำจากเบาไปหาหนัก จริงๆไอ้ตรงคำว่าหนักนั้นยังไม่สมควรหนักเลยด้วยซ้ำไป ในไก่ใหม่นะครับ ต้องทำจากเบาไปก่อน ยังไม่ต้องถึงหนักนะครับ รอเขาเริ่มมีความแข็งแกร่งเมื่อไหร่เราค่อยทำหนัก ตรงนี้สำคัญ การฟิตซ้อมไก่ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากในไก่หนุ่มในไก่ใหม่นะครับ มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละท่าน และพี่น้องสมควรเรียนรู้ตรงนี้ให้มากๆโดยเฉพาะมือใหม่ เราจะต้องมี limit ของตัวเองให้ได้ว่า เราออกกำลังกายระดับไหนคือเบาระดับไหน คือหนักนะครับ เราต้องมี limit เป็นของตัวเอง ตรงนี้ สำคัญ พี่น้องจะถามผมว่าพี่แล้วพี่ออกกำลังกายนี่พี่ออกกำลังกาย แบบยังไงเอ้า ผมก็พอผมอธิบายไปพี่น้องก็บอกว่าผมก็ออกกำลังกายเหมือนพี่นี่แหละครับทำไมของผมมันถึงกลายเป็นหนักไป แล้วทำไมของพี่ถึงไม่หนักไป ต้อง ชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าการเลี้ยงไก่ของแต่ละท่านนั้น ไม่เหมือนกันเลยนะครับการเลี้ยงไก่การดูแลไก่ของแต่ละท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเราจะมาใช้วิธีการ เข้าคอร์สหรือว่าการออกกำลังกายเหมือนกันเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้เสมอไปนะครับ หลักๆเลยพี่น้องสมควร ยืนพื้นในการออกกำลังกายเนี่ย เอาตามที่เราเขาเรียกว่าเอาตามที่เราสบายใจอ่ะ <laughs> เอาตามที่เราโอเคกับสิ่งที่เราทำอยู่ครับ เราต้องมอง limit ของเราให้ออกเนาะ มองตรงนี้ให้ออกนะครับ เราแก้ไขตรงนี้ ง่ายๆ ลองนำสิ่งที่เราออกกำลังกายในแต่ละวันเนี่ย เมื่อเราออกกำลังกายตัวนี้แล้วมันเกิดการสูญเสีย คือมันหนักไปตัวต่อไปเราก็ต้องทำเบาลงมา ถูกต้องไหมครับ ที่สำคัญไก่แต่ละตัวนั้นความแข็งแรงและความแข็งแกร่งนั้น ก็แตกต่างกันไปอีก นะครับ มันเลยพูดยากนะว่าต้องออกกำลังกายเท่าไหร่ ตัวนี้ต้องบินเท่าไหร่ วิ่งสุ่มเท่าไหร่มันเลยพูดยาก เราต้องมองไก่ให้ออกนะครับ ส่วน <coughs> ข้อที่3เนี่ยนะครับ ข้อที่3นั้นอาจจะเกิดจากไก่ที่ เจ็บหนัก หลังปั้ม หลังซ้อมมา ตรงนี้ก็สำคัญอีกเช่นกันนะครับ มือใหม่หลายท่านนะครับ คือ เขาเรียกว่าบางครั้งเผลอเลอในสิ่งเหล่านี้ คำว่าเผลอเลอนั้นคืออะไรเผลอเลอคือบางที เอาไปปั้มกับ ลูกอายุ นะครับ บางครั้งพี่น้องมองว่าไก่ลูกอายุตัวเนี้ย เดือยตุ่มๆไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหม แต่มันไม่ใช่นะครับเดือยตุ่มก็จริงแต่การวางแข้งนั้นแตกต่างกันไป แตกต่างกับไก่หนุ่มเลยนะครับ ตรงนี้เรื่องการปั้มไก่ตรงนี้ สมควรระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะการปั้มไก่ตรงนี้คือการใช้พลาสเตอร์พัน มันไม่เหมือนการใส่นวมนะครับ ขนาดพี่น้องเชื่อไหมครับว่าขนาดใส่นวมปั้มกันกับไก่หนุ่มไก่เด็กเนี่ย เอาลูกแซมหรือว่าลูกแหลมลูกยิ่งลูกถ่ายไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับขนาดปั้มนวมกันเนี่ย บางที ไก่เด็กเรายังทานลูกอายุไม่ได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปพูดถึงพลาสเตอร์เวลาเรา ปั้มจริงๆกันนะครับ ไก่ที่มักจะเกิดจาก การเจ็บ หนักหลังตีมาเนี่ยแล้วซีดเนี่ย นะครับ ตรงนี้เรื่องการปั้มกับลูกอายุก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผล ที่เจอกันบ่อยๆอันที่สองนะครับ ปั้มด้วยกันนั่นแหละอาจจะไม่ใช่ลูกอายุนะครับ แต่ ไก่เรา โดนแผลลึก นะครับ โดนแผลลึกแล้วเราไปมองว่าหน้าเราเนี่ยมันตกสะเก็ดละ เราก็เลยคิดว่า ไก่น่าจะไม่เจ็บมากใช่ไหม เราคิดว่าไก่เราไม่เจ็บมาก หน้ายังมีแผลเล็กๆน้อยๆ แต่หารู้ไหมว่าคู่ต่อสู้เป็นไก่แข้งลึก ไก่เรามันเจ็บในบางทีโดนซอกบางทีโดนคอ นะครับยิ่งถ้าเป็นไก่ไทยนะ เจอก่อยทุบหลังนะโอ้โหพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเจ็บในเจ็บลึกแน่นอน พี่น้องต้องสังเกตดูคู่ต่อสู้ด้วยว่า คู่ต่อสู้ที่เราไปปั้มนั้นเนี่ย เขาเป็นไก่ ออกแข้งในลักษณะยังไง ถ้าคู่ต่อสู้เป็นไก่ออกแข้งในลักษณะไก่แข้งลึกพี่น้อง จง พึงระวังไว้เลยว่า ถ้าปั้มเที่ยวนี้เสร็จ พัก1อาทิตย์อย่างต่ำ <laughs> นะครับ คือพักเลย1อาทิตย์อย่างต่ำหรือ10วันเลย ให้เขาฟื้นเลยถ้าเป็นไก่แค่ไก่แข้งลึกนะแต่ถ้าพี่น้องดูแล้วไก่ตัวนี้คู่ต่อสู้ตัวนี้ เป็นไก่เขาเรียกว่าแข้งไม่ลึกมาก ตีเปิดแผลแบบ ตีแผลโชว์ เขาเรียกว่าแผลวงแดงอะเนาะแผลบาง เราต้องเรียกว่าแผลบาง ตีแผลบาง ตรงนี้ไม่ค่อยอันตราย นะครับ ไม่ค่อยอันตรายตรงนี้รักษาง่าย ขอแค่หน้าบาดแผลหน้าตกสะเก็ด ล่อนออกหน่อยก็สามารถ ทำการเลี้ยงต่อได้แหละ แต่ที่อันตรายคือไก่แผลลึกไก่แข้งลึกนะครับ ถ้าใครเจอไก่แข้งลึก พักยาวหน่อย ยิ่งถ้าเจอกันแบบ สูสีเนี่ยเบียดเบียด ไปอัดกันงอมทั้งสองตัวเนี่ย ตรงนี้ยิ่งต้องพักยาวนะครับ อีกหนึ่งปัจจัยหลักที่สำคัญตรงข้อที่3เนี่ยผมขอพูดยาวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันสำคัญหน่อย อีกหนึ่งปัจจัยหลักที่สำคัญหลังการปั้มหลังการซ้อมมานะครับ เรื่องบำรุง สำคัญการดูแลหลังการปั้มการซ้อมนั้นสำคัญมากๆนะครับ เจ็บเบาเจ็บหนัก เจ็บปานกลาง เราต้องวิเคราะห์ให้ออก ว่าไก่เราตัวเนี้ย เป็นไก่หนุ่มอย่างเงี้ย โดนขนาดนี้ถือว่าเจ็บหนักไหม โดนขนาดนี้ถือว่าเจ็บเบาหรือเจ็บปานกลางตรงนี้เราต้องวิเคราะห์ให้ออกนะครับพี่น้อง คนที่จะรู้ดีที่สุดนั่นคือ ตัวเจ้าของไก่ นะครับ อย่าไปฟังคนข้างนอก คนข้างนอกบอกว่าไงแผลแค่นี้จิ๊บจิ๊บ มันจิ๊บสำหรับไก่คุณ นะครับแต่สำหรับไก่ของเราอ่ะมันใหม่จริงมันหนุ่มจริง ครั้งแรกอย่างเงี้ย นะครับ อย่าไปฟังคนอื่นมากจนเกินไป ตัวเราเท่านั้นที่เป็นผู้รู้ดีที่สุดนะครับว่าไก่เราตัวเนี้ย ปั้มมาเนี่ยมันเจ็บหนักเจ็บมากขนาดไหน เราเท่านั้นนะครับเราเท่านั้นที่จะเป็นผู้รู้ดีที่สุดนะครับ บางครั้งเนี่ยเราไปเปรียบเทียบกับไก่ของคนอื่นเขาเอาไก่เราไปเปรียบเทียบกับของคนอื่นเขา มันไม่ได้ นะครับเพราะเหมือนที่ผมบอกว่าการเลี้ยงของแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกันนะครับ ไออ่อนเขาเนี่ยใหม่เขาเนี่ย บางครั้งใหม่แต่ปากใหม่แต่คำพูดนะครับอ่อนแต่คำพูด จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับไก่เรารู้ดีที่สุดนะครับเขาใหม่เขาเจ็บขนาดไหนเราต้องวิเคราะห์ตรงนี้เป็นนะครับพี่น้อง เมื่อเราวิเคราะห์เขาเป็นแล้วเนี่ย เราจะสามารถ ประเมินเขาได้ว่าเราจะต้องรักษาเขาอย่างไร เราจะประเมินได้ว่าเราจะพักเขากี่วัน นะครับ ตรงนี้พี่น้องมือโดยเฉพาะมือใหม่ๆต้องฝึกดูต้องฝึกวิเคราะห์ นะครับ มัน ถามว่า มันยากไหม ตรงนี้มันต้องใช้ประสบการณ์นะพี่น้อง ผมไม่สามารถ ชี้แนะพี่น้องได้ไม่สามารถบอกได้เลยว่า โดนมาขนาดนี้ ถือว่าไม่เจ็บ โดนมาขนาดนี้ถือว่าเจ็บเนี่ย มันบอกกันยากมากๆนะครับตรงนี้มันต้องใช้ประสบการณ์ของแต่ละท่านเท่านั้นจริงๆนะครับพี่น้อง ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่พี่น้องสมควรรู้เลยก็คือไก่ของเราเนี่ย เป็นไก่ลักษณะกระดูกโครงสร้างดีไหมนะครับ กระดูกโครงสร้างดีเนี่ยมักจะฟื้นตัวง่าย และเราเลี้ยงเขาเนี่ยไปในทิศทางที่ถ้าเขาสมบูรณ์และแข็งแรงนั้นไก่พวกนี้เมื่อเจ็บมาแล้วเขาจะฟื้นตัวง่ายนะครับ แต่ไก่ที่กระดูกบางกระดูกเล็กแล้วบางครั้งไปเจอหนักๆมาพวกนี้บางทีฟื้นตัวยากหน่อย เราก็ต้องสมควร เราก็ต้องวิเคราะห์เขาให้ออกอีกเช่นกัน นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องวิเคราะห์กันพยายามประเมินวิเคราะห์กันด้วยตัวเองให้ได้เชื่อผมนะครับพยายามฝึกด้วยตัวเองผิดถูก ไม่มีปัญหานะครับมันไก่เราอะ ผิดถูกยังไงก็ไม่มีปัญหาแต่เราต้องสมควรฝึกในการดูประเมินตรงนี้นะครับสมควรฝึก ก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวแนะนำในเรื่องของการ หลังปั้มหลังปั้มมาเจ็บๆเนี่ยเราสมควรทำยังไงเดี๋ยวขอแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ว่าไก่เราจะเป็นไก่ใหม่ หรือจะเป็นไก่ที่กำลังไล่แข็งก็ตามแต่นะครับ ไก่พวกนี้เมื่อปั้มเจ็บแล้วเนี่ย สมมุติว่าวันนี้นะครับเราไปปั้มตอนเช้านะครับ ตกเย็นมานะครับอย่าเพิ่งให้ข้าวเปลือกนะครับ ผมแนะนำก่อนเลยนะ ในมื้อเย็นนั้นเราอย่าเพิ่งให้ข้าวเปลือกนะครับ ให้ใช้เป็นถ้าใครมีหัวอาหารของไก่ใหญ่ ก็คือหัวอาหารไก่ชนเราเนี่ยถ้าใครมีก็ ให้ ข้าวเปลือกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เสริมด้วยหัวอาหารไก่ชนไป อย่าไปให้เต็มกระเพาะเด็ดขาด นะครับให้ประมาณครึ่งกระเพาะก็พอ เพื่อ วันรุ่งขึ้นเราจะได้รู้ได้ว่าโอเคเขาย่อยดีหรือไม่ยังไง นะครับถ้าเราเผลอไปให้เต็มกระเพาะเลยเนี่ยถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่ย่อยมามันจะลำบากมันจะแก้ไขยากนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับเราต้องดูด้วยนะว่าไก่เราเจ็บหนักไหมนะถ้าเจ็บหนักนี่ไม่ต้องให้ข้าวนะครับถ้าเจ็บหนักเนี่ยไม่ต้องให้ข้าวเปลือกเลยนะครับไม่ต้องให้เลย ให้เราใช้วิธีการ ฉีดแก้อักเสบเข้าไป การแก้อักเสบไว้ก่อนเลยนะครับแก้อักเสบแล้วก็ใน เย็นวันนั้นเนี่ยใครมีพวก ผลิตภัณฑ์ที่ใช้บำรุงหลังปั้มมาหลังอะไรมาก็ให้เขาทานไป นะครับให้เขาทานไปในมื้อนั้นก่อนในตอนเย็นนั้นก่อนนะครับ ถ้าใครมีมะละกอสุกก็ให้ทานมะละกอสุกไปก่อน นะครับหรือถ้าไม่มีมะละกอสุกก็ พวกกล้วยน้ำว้าสุกๆงอมๆหน่อยๆก็ได้นะครับให้ไปสักชิ้น2ชิ้นเพื่อเป็นการรองท้องเขาไปก่อน นะครับ แล้วก็ไม่งั้นก็ใช้หัวอาหารไก่ชนของเรา แต่ถ้าใครไม่มีอะไรเลยนะครับ ใช้ข้าวเปลือกตำๆๆๆๆให้แตกๆเหมือนคนในยุคสมัยก่อนนะครับเขาใช้เลี้ยงกันแบบนี้ตำๆให้แตกๆหน่อย นะครับเหมือนกับมีข้าวปลายผสมมาด้วยแล้วก็ให้เขากินแค่ประมาณเล็กๆน้อยๆก่อน อย่าลืมกรอกน้ำตามให้เยอะๆในคืนวันนั้นนะครับกรอกน้ำตามให้เยอะๆในคืนวันนั้นนะเพราะว่าเขาเนี่ยไปแข่งขันมาเนี่ยเขาใช้พลังงานไปเยอะ บางครั้งไก่เจ็บ นะครับไก่เจ็บแล้ว พี่น้องคิดง่ายว่าเขาลุกขึ้นกินน้ำไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเจ็บแล้วเขาขี้เกียจลุกขึ้นกินน้ำละเพราะฉะนั้นในคืนนั้นเรากรอกน้ำเขาให้เยอะหน่อยนะครับ กรอกน้ำให้แบบ เต็มกระเพาะเลยก็ได้หรือครึ่งกระเพาะก็ได้ ให้มันมีน้ำหน่อย ตรงนี้จะปลอดภัยมากในวันรุ่งขึ้นนะครับ ดูแลกันตรงนี้ในเบื้องต้นก่อน แต่ถ้าเราประเมินดูแล้วแค่นี้จิ๊บๆอย่างเงี้ยเราก็ให้ข้าวเปลือกเล็กๆน้อยๆแล้วก็ หัวอาหารบ้างผสมไปหน่อยนะครับ ดูแลในเบื้องต้นตรงนี้ก่อนแล้วพอถึงวันรุ่งขึ้นปุ๊บเนี่ย เราก็จะประเมินเขาอีกครั้งว่า โอเคไก่เรายังสดยังคึกดี ถือว่า โอเคละ ก็ดูแลกันในเบื้องต้นไปแต่ถ้าตื่นเช้ามาปั๊บ เอาแล้วปัญหาหนึ่งเลยไม่ย่อยหงอยซึมเนี่ยงานเข้าแล้วนะครับ <laughs> งานเข้าแล้วนะครับหาวิธีกันว่าจะทำยังไง หลักๆเรื่องกระเพาะไก่ที่ไม่ย่อยเนี่ยต้องรีบแก้ไขนะครับ วันแรกต้องรีบแก้ไขให้ได้ ถ้าไม่ย่อยปุ๊บต้องหาวิธีไม่ว่าจะเป็นน้ำสับปะรดนะครับบางคนก็ใช้น้ำสับปะรด นมเปรี้ยวก็ได้นะครับ ช่วยให้เขาย่อยก่อนบางทีผมก็ใช้หอมแดงตำให้ละเอียดนะครับ อัดเข้าไปตำให้ละเอียดให้เป็นน้ำเลยก็อัดเข้าไปสัก 2-3 หัวเนี่ยครับตำละเอียดเป็นน้ำแล้วก็กรอกน้ำตามเข้าไปอย่าไปให้ข้าวเพิ่มเด็ดขาดนะครับจัดการกับกระเพาะที่ไม่ย่อยให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็มีอยู่ยาอะไรแก้อักเสบก็ ลองจัดการกันเข้าไปดู นะครับ เราต้องประเมินตรงนี้ให้เป็นนะพี่น้อง สิ่งที่หลักๆในเรื่องไก่หน้าซีดเนี่ยผมก็จะมี3หัวข้อนี้หลักๆให้กับพี่น้องได้ลองนำไปวิเคราะห์กันว่าไก่ของเรานั้นที่เขาหน้าซีดนั้นเขาเกิดจากอะไรนะครับ ยกตัวอย่างนิดหนึ่ง นะครับอันนี้ผมประเมินเอานะ มีพี่น้องน่าจะเป็นมือใหม่น่าจากช่องดำนะครับทักมาหาผม ประมาณว่าพี่ครับ ไก่ผมเนี่ย ไปปั้มมานะครับเป็นไก่หนุ่มไก่ใหม่ ไปปั้มกลับมานะครับ ไม่ค่อยเจ็บมากนะครับพี่ แต่กลับกลายเป็นว่า ซุดหรือค่อยๆซุดหน้าซีดนี่แหละ คือเหมือนกับไม่ค่อยเจ็บมากทำไมเหมือนมันเจ็บมาก ก็ไม่รู้ นะครับ ผมก็เลยถามว่าไปปั้มกับไก่หนุ่มหรือไปปั้มกับลูกอายุครับเขาบอกว่า เจ้าของเขาอ่ะหมายถึงว่า คู่ต่อสู้อ่ะบอกว่าเป็นไก่หนุ่ม คู่ต่อสู้ผมบอกว่าไก่หนุ่มเหมือนกันนะครับเดือยก็ สั้นๆนะครับไก่หนุ่มเหมือนกัน แต่ปั้มมา คือเอาง่ายๆไปเอางาน2ยกปั้มกลับมาทำไมของผมมันดูทรุดหนัก ผมก็เลยวิเคราะห์ให้เขาว่า ไก่ที่คุณไปปั้มมานั้น อาจจะโดนไก่แข้งลึกมา ถ้าเป็นลูกหนุ่มเหมือนกันอาจจะโดนไก่แข้งลึกมานะครับ อันที่สองนะครับ ผม แบบว่า ผมเดาว่านะครับ ผมวิเคราะห์ให้เขาไปว่า ไอ้ไก่ตัวนั้นมันไม่ใช่ไก่หนุ่ม นะครับ ซึ่ง เขาแต่งมาหลอกท่าน นะครับ มันเขาเรียกว่า ทุกคนอะ ในวงการไก่ชนเราเนี่ย เอาเปรียบกันหมดนะครับในเรื่องการเปรียบไก่ปั้มไก่เขาต้องเอาเปรียบกันในเรื่องการปั้มไก่นะ ไก่เขาไม่ใช่ลูกหนุ่มหรอกครับบางทีเขาเป็นลูกแซมลูกแหลมแต่เขาแต่งมาให้มันดูเหมือนหนุ่มแล้วมือใหม่เนี่ยดูไม่ออกมือใหม่ไปดูแต่เดือยใช่ไหมครับพี่น้องมือใหม่เนี่ยจ้องดูแต่เดือยเดือยสั้นเดือยตุ่มนั่นคือลูกหนุ่ม ไอเราก็คิดว่าพี่น้องเราก็คิดว่าเป็นลูกหนุ่มก็ซัดไปซัดสองยกกลับมา ทั้งที่ก็ไม่ได้โดนย้ำมากมายก็คือว่ากลับมาเนี่ย ทำไมมันซีดลงมันทรุดลง นั่นคือเกิดจากไก่ แข้งของไก่ที่อายุดีกว่านะครับซึ่งมันเจ็บลึกกว่า แล้วไก่ของเราเป็นไก่หนุ่มขึ้นมาเนี่ย กระดูกกระเดี่ยวมันยังมาไม่เต็มนะครับแล้วเจอไก่แข้งดีเตะอัดเข้าไปมันเจ็บปวดไปถึงกระดูกทั้งที่แผลภายนอกไม่เยอะแต่ผมบอกเลยนะครับว่ามันเจ็บลึกเข้าไปถึงข้างใน นะครับ เหมือนนักมวยที่เขาเตะเป็นแล้วเขาเตะด้วยแข้งเสียงดังบึกบึก แต่คนที่เตะไม่เป็นเตะเสียงดังเปี้ยเปี้ย ไอ้บึกเนี่ยเจ็บลึกนะครับ ไอ้เปี้ยเนี่ยเจ็บ ข้างนอกเจ็บเจ็บคันๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าบางครั้ง พี่น้องมองไม่ออกว่าไก่เขาเป็นลูกอายุหรือเอาง่ายๆว่าเขาแต่งมาเพื่อมาหลอกเราเนี่ยนะครับเขาเอาเปรียบเรานั่นแหละ ของพี่น้องก็เลยทรุด แล้วก็รักษายาก สิ่งที่พี่น้องจะทำได้นั่นคือหยุดในการเลี้ยง พักฟื้นเขาปล่อยอยู่กับดินนะครับปล่อยอยู่กับดินถ้าไก่เราเป็นไก่หนุ่มที่ดีแล้วเก่งรอเล่นในลูกแซมได้ปล่อยรออายุไป นะครับขังอยู่กับดินเลย นะครับ ผมเชื่อว่ามือใหม่เจอบ่อยนะ อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะ ก็ผมก็พูดไปก็เปล่าประโยชน์เนาะอีกหนึ่งอย่างก็คือบางทีพี่น้องที่ปั้มไก่กันเนี่ย คนที่เป็นผู้รู้นะครับระดับปรมาจารย์หลายๆท่าน อย่าไปเอาเปรียบกันเยอะเลยนะครับพี่น้อง บางครั้งสงสารเด็กรุ่นใหม่เขานะครับ อันนี้พูดจริงๆนะพูดจริงๆจากใจ แต่ถ้าเป็นการแข่งขันกันติดแพ็คเดิมพันเนี่ยตรงนี้แล้วแต่ท่านนะครับคือกลืนใครกลืนมันอันนี้เราไม่ว่ากันแต่ตอนปั้มหรือว่าปั้มเอางานกันสนุกสนุกเนี่ยปั้มเอาแข่งกันเนี่ยอย่าเอาเปรียบกันเยอะเลยนะครับพี่น้องสำหรับคนที่เป็นเซียนแล้วนะ คือบางทีเด็กรุ่นใหม่เขาขึ้นมาเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆ นะครับเขาไม่รู้จริงๆเราอย่าไปทำให้ไก่ของเขาเสียเลย บางทีมันบั่นทอนจิตใจของเด็กๆที่เขา คือเขากำลังสนุกกับการเรียนรู้ในเรื่องไก่ชนเนี่ยพอเราไปทำให้เขาอย่างนี้มันเหมือนกับทำให้เขาเสียความรู้สึกนะครับ มันบั่นทอนเนาะผมก็เคยเจอผมก็เป็นคนรุ่นใหม่ขึ้นมาก็เคยเจอมันก็ผมก็เข้าใจความรู้สึกของพี่น้องดีนะครับ แต่พี่น้องที่โดน <laughs> มือใหม่ที่โดนอย่าท้อนะครับ เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนมาเป็นประสบการณ์นะครับ ก็เราจะได้แข็งแกร่งในครั้งต่อๆไป ก็ไม่มีอะไรละ <laughs> สำคัญนะครับสำคัญไก่หนุ่มปั้มลูกอายุเนี่ยสำคัญ เหมือนที่ผมบอกเจ็บลึกมากนะครับเจ็บลึกมาก ก็อย่าลืมประเมินด้วยตัวเองให้ได้นะครับ คลิปที่ผมมาแนะนำในคลิปนี้คือเป็นการมาแนะนำให้พี่น้องเนี่ยลองประเมินไก่ ที่เกิดจากหน้าซีดอะไรอย่างเงี้ยเกิดจากการเจ็บป่วย โดยที่เราไม่รู้เลยว่าเกิดจากอะไรเราก็ลองมานั่งวิเคราะห์แล้วก็ประเมินด้วยตัวเองดูว่าไก่เรานั้นน่าจะเกิดจากอะไร นะครับ ไม่มีใครรู้ได้ 100% นะครับพี่น้องไม่มีใครรู้ได้ 100% เลย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ใช้วิธีการเดาและใช้วิธีการคือจากประสบการณ์แล้วก็มาวิเคราะห์ นะครับ จากประสบการณ์ที่เคยผ่านมาแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าตัวนี้น่าจะเป็นอย่างนี้ตัวนี้น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่เกิดจากประสบการณ์ ก็ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวหน่อย ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรไปแล้วมัน เขาเรียกว่าถ้าไม่เข้าใจไงผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งผมพูดเนี่ยผมมาพูดตามที่ผมเข้าใจก็มีสลิปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้างงๆยังไงผมต้องขออภัยแล้วก็แนะนำกันได้นะครับผมยินดีน้อมรับ ทุกๆคำแนะนำนะครับ ก็ถ้าพี่น้องท่านใดอยากให้ผมได้แนะนำเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามา แล้วผมก็จะหาข้อมูล หรือ เอาสิ่งที่ผมรู้อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมมีก็นำมาแบ่งปันกัน ผมไม่ใช่ผู้รู้หรือคนเก่งระดับปรมาจารย์นะครับ ผมรู้ยังไงผมก็มาแนะนำให้พี่น้องเท่าที่ผมรู้ นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ